วัดจริงๆเลยค่ะ เป็นคุณแม่ด้วย วางมือเลยนะคะ นั่งผ่อนคลายได้เลยค่ะ ขออนุญาตนั่งตอนนี้นะคะ
แม่เติบโต
ใช่ค่ะ
นิ้วเล็ก
ใช่
ไซส์เด็ก
ใช้เด็กค่ะใช่เพราะเด็กเล็กๆบางทีอาจจะวัดไม่ได้เราใช้วิธีการสอบ
โอเค
ค่ะใช่
ตรวจเอา
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนะคะมีเด็กอยู่ในประเทศนะคะที่มีภาวะการขาดโลหิตธาตุเหล็กนะคะก็จะทำส่งผลในเรื่องของการพัฒนาสมองทั้งในเรื่องของความจำและก็การเรียนรู้ค่ะเมื่อเทียบกับเด็กปกติอะค่ะพบว่ามีค่า IQ ต่ำกว่า 13%ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง
ปกติคือต้องอยู่ใน range เท่าไหร่นะคะ
13 13
13ขึ้นไปอุ้ย
ใช่ค่ะ
8พอดี
รอดค่ะ รอดค่ะช่วงนี้ทานอาหารควบคุมได้
ได้เลยค่ะต้องเสริมธาตุเหล็กเพิ่ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาร่วมงานเหมาะกับคุณแม่มากเลยงานนี้
ใช่ค่ะ ก็มาร่วมงานกับทางดานอนไทยแลนด์นะคะดานอนประเทศไทย วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันโลหิตจางโลกค่ะ ก็จัดงานได้แบบเหมาะสมมากค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก เพราะว่า1ใน 3ของเด็กไทยนะคะ เสี่ยงเป็นภาวะโลหิตจางก็ได้รับความรู้จากบุคลากรทางการแพทย์เยอะมากว่าเราควรจะดูแลลูกๆเรายังไงเนาะ2 ปีแรกสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กขาดธาตุเหล็กเนี่ยมันจะส่งผลไปต่อพัฒนาการถ้า จะส่งผลไปต่อพัฒนาการด้านสมองแล้วก็ร่างกายของน้องๆค่ะ
จริงๆเรามีความกังวลบ้างไหมอย่างลูกของเราก็อยู่ในวัยนี้เหมือนกัน
คือเราโชคดีมากที่คุณหมอที่ดูแลอลิเชียค่ะ คือตั้งแต่ที่น้องเริ่มทานอาหารประมาณ 6 เดือนค่ะ ก็สร้างความตระหนักเรื่องธาตุเหล็ก เราก็ไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าคุณหมอไม่สอนเราก็อาจจะไม่รู้ค่ะ เราก็พยายามอัดพวกตับเนื้อแดง ไข่แดง หรือว่าผักเขียวค่ะ แล้วที่สำคัญแล้วเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าต้องทานควบคู่ไปกับวิตามินซี มันจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ก็โชคดีค่ะ เป็นความโชคดีของแม่ที่อัดให้น้องตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วก็ถ้าใครแบบพบตรวจเจอเร็วว่าเราขาดธาตุเหล็กก็สามารถบำรุงแล้วก็เสริม มันจะช่วยป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า
แต่จริงๆท่านเหล็กมีความสำคัญมากเลยนะในเรื่องของการพัฒนาสมองนั่นโน่นนี่
กับเด็ก
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่า 2 ปีแรกสำคัญที่สุด ถ้าเขาขาดธาตุเหล็กแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็ทั้งสมองหรือร่างกายคือ มันจะมีพัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์อ่ะใช่ค่ะ
เรื่องนี้คุณแม่ต้องเขาเรียกว่าไงต้องรับมือหรือต้องแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมคะในการเตรียมความพร้อมให้ลูกเรื่อง
คือมันเป็นสิ่งที่ก็อยากให้ทุกคนตระหนักเลยค่ะ เพราะว่า 2 ปีแรกคือ foundation เนอะมันก็จะส่งผลให้ต่อแบบ เวลาเขาโตขึ้นมาอาจจะเรียนหนังสือสมาธิสั้นบ้างหรือนู่นนี่นั่นคือสำคัญมากต่อการเติบโตน้องค่ะ
เพราะบางคนอาจจะแบบละเลยหรืออาจจะแบบมองข้ามว่าค่ะคิดว่า
ใช่ค่ะ คือแพทรู้สึกว่าโภชนาการของเด็กอะสำคัญจริงๆ แล้วก็ บางทีเด็กมันก็ปกติเนาะที่เขาอาจจะกินไม่ครบบ้างหรือเลือกกินบ้าง แต่เราโชคดีที่เรามีตัวเลือกอย่างอื่น อย่างเช่น นมผงเราก็สามารถเลือกที่เสริมธาตุเหล็กได้ด้วย ใช่ค่ะ
ทางเลือกมีเยอะขึ้น
เยอะขึ้นก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบพาลูกๆมาตรวจเร็วขึ้นเพราะตอนนี้ก็มีเครื่องมือตรวจที่อาจจะไม่ต้องเจาะเลือดแล้วน้องๆก็อาจจะไม่เจ็บก็
อ่า
อ่า
ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฝากไป
ฝากงาน
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ สามารถตรวจแบบออนไลน์ก็ได้ หรือว่าตามโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องมือที่ตรวจที่นิ้วก็ได้ค่ะ
คุณแม่กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ใกล้8 เดือนแล้วค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับใกล้8 เดือนสำหรับท้องนี้แพท
ท้องนี้ก็ แตกต่างจากท้องแรกเยอะค่ะ คือเราก็จะมีความสบายในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ รู้สึกชิลมั้งคะ อาจจะเพราะว่าเราผ่านมาแล้วอาจจะรู้สึกพร้อมรับมือกับคนที่สองมากขึ้นค่ะ
อ่า
ความตื่นเต้นยังมีเท่าเดิมหรือว่า
เออยังมีไหม
มีค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกเหมือนเราอาจจะ คล่องขึ้นในบางอย่างไม่ได้กังวลเท่ารอบแรกที่แบบอ่ะมือใหม่100%ทำอะไรไม่เป็นเลยใช่ค่ะ
อ่า อาการท้องสอง
ค่ะท้องนี้เพศก่อนละกันก็ทราบเพศแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เฉลยเพราะทางคุณโน้ตก็อยากจะจัดงานแบบกับเพื่อนๆครอบครัวจัดเฉลย
พี่ต้องเดาแล้วแหละทีเนี้ย
เดาเลยค่ะ มันก็มีอยู่แค่สองเพศ
ไม่แต่ประเด็นคือไอ้เขา
ลูกสาวได้แล้วไงทีนี้จะเป็นลูกชายลูกชายไหมคะ
จะมีลูกสาวแหละเออคิดว่าต้องเป็นลูกชายอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวก็กะว่าธันวานี้แหละค่ะเฉลย เพราะว่าอยากจะเฉลยก่อนน้องคลอดคลอดมกรา
ของที่เตรียมให้น้องส่วนใหญ่เป็นสีอะไรคะ
อ่าสปอย
ตอนนี้ยังไม่เตรียมเลยตอนนี้คือเตรียมใช้ของพี่ไปค่ะ
เอาจริงเหรอ
<laughs> ใช่ก็ reuse เอา
ของ พี่ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้
อะไรได้
ใช้ได้ ค่ะ ก็จริงๆแพทเองไม่ค่อยซีเรียสค่ะ คือเรารู้สึกว่า เขาจะมาก็เพศไหนก็ได้ เราก็ดีใจมากแล้วที่เขาจะมาอยู่ในครอบครัวเราเนาะ
แต่ถือว่าเติมเต็มครอบครัวเลยนะครบถ้วน
ก็รู้สึกว่าสองคือมันก็เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะ
สมใจ
ใช่ค่ะ
เตรียมพร้อมให้คนที่อยู่คุณพี่ยังไงฮะกับการที่ต้องมาเจอกับน้องต้องรับมือกับน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามสอนเขานะคะ พยายามสอนว่าแบบเออเรามี baby นะเขาก็รับรู้นะคะ เวลาไปไหนเขาชอบเล่นตุ๊กตาเลี้ยงเด็ก แล้วก็จะมาคอยจุ๊บท้องแม่ ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง เพราะว่าขวบกับ5 เดือนเองค่ะ รู้เรื่องมาก รู้เรื่อง
เขารู้ว่ามีน้องอยู่
รู้ค่ะทุกเช้าก็ถามว่า baby อยู่ไหนก็จะมาชี้จะมาจุ๊บท้องแม่
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยจะรักน้องหรือเปล่า
ตอนนี้เราเริ่มมากเลยค่ะพี่น้อง
ต้องค่อยๆแพทว่าเขาค่อยๆซึมซับค่ะ เราก็พยายามสอนเขาบ่งบอกเขาแล้วก็ เขาก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวคอยสอนกันไปเรื่อยๆแหละค่ะ
เราเริ่มปลูกฝังน้องยังไงบ้างว่าถ้าน้องคลอดออกมาอีกไม่กี่เดือนจะยังไงช่วยน้องเลี้ยงน้องยังไงอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ก็จริง ๆ เรื่องเลี้ยงน้องเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แต่ก็ พยายามแค่ให้เขารับรู้ว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่แตกตื่นหรือว่ารู้สึกว่าแบบเออถูกดึงความรักไปยังไงเราก็
อ่าใช่ใช่
เขาก็คือลูกคนแรกแล้วเนอะเราก็รับรู้เขาก็สมองเขาพัฒนาไปกว่าเยอะแล้วว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญเขาก่อน
แล้ว อย่างคิดแบบนี้ต้องคุยกับคุณหมอด้วยไหมครับว่าเอ้ยจะต้อง
หาตรงกลางยังไง
คุณหมอก็ให้คำแนะนำเยอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่ายังไงเราก็คุณแม่ก็ต้องเอาลูกคนโตเป็นหลัก
อ่า
เพราะว่าเขารู้เรื่องแล้ว
อืม
ถ้าเขางอแงอะไรก็คือ คนเล็กเขายังไม่รู้เรื่องเนอะอย่างมากเราก็ปั๊มนมให้คนอื่นป้อนก็ได้ แต่คนโตเราก็คงต้องเอาเขาเป็นหลัก
อืม
ใช่
ตัวคุณแม่มีความกังวลอะไรไหมคะพอเราจะมีลูกสองคนแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
ต้องคนเออ
ตอนนี้ยังนะคะ แต่ก็พอคุยกับแม่แม่ท่านอื่น ทุกคนก็จะบอกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยคูณสองเหนื่อยแบบหัวฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จริงเออ
คือเราก็รู้สึกว่าเรา enjoy แหละค่ะเราก็รู้ว่ามันไม่ง่าย
อ่า
แต่ก็ทำให้ดีที่สุด
อย่างพี่เองก็เป็นคนที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตลอดจะมาคนที่สองจะยังไงฮะจะด้วยตัวเองเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ก็ คือแพทโชคดีค่ะแพทมีทั้งแพทมีทั้งคุณแม่ คุณยายที่แบบตอนนี้ลูกก็ค่อนข้างติด
อืม
แล้วก็มีพี่เลี้ยงด้วยก็เลย ทุกอย่างรู้สึกรับมือไหว
อืม
เรายังสามารถออกมาทำงานโดยที่เราไว้ใจว่าแบบอ่ะเราทิ้งลูกกับพี่เลี้ยงได้ ทิ้งลูกกับคุณยายได้ ไม่ได้แบบโอ้เครียดต้อง พกลูกไปทุกที่ขนาดนั้นนะคะ
คุยกับคุณสามียังไงบ้างคะถ้าเกิดน้องคลอดออกมาแล้วอะไรเงี้ยแบ่งหน้าที่กันยังไงหรือว่ายังไงกัน
ค่ะ คุณสามีก็เน้นให้แพทเลี้ยงไปแล้วคุณสามีจะเป็นแบบแผนกให้กำลังใจอะค่ะเขาจะดูแลเรื่องแบบสุขภาพแม่
เออ
ส่วนแม่ดูแลลูกประมาณนี้ค่ะใช่
อ่า
สองคนแล้วปิดหนูนะคะหรือว่าคนที่สามเลย
ก
มีแผนต่อ็ไปไหมคะ
คุณโน้ตก็ยังอยากมีอีกค่ะ
อืมคุณแม่ไหวไหม
คุณแม่ยังไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่าจะไหวหรือเปล่าก็บอกไปแล้วค่ะว่า เออเดี๋ยวขอดูคนนี้คนที่สองโตสักขวบหนึ่งแล้วมาคุยกันใหม่เพราะว่า เราเองเอาจริงคิดถึงงานค่ะรู้สึกว่าเออเราการที่เราท้องคนนึงมันก็ต้องหยุดงานแป๊บนึงแล้วพอเราคลอดเขาออกมาแล้วเนี่ย
อืม
เราก็อยากอยู่กับเขาอย่างน้อย6 เดือนแรก ให้นมเต็มที่แบบ เออมันฟื้นฟูร่างกายยากนิดนึงค่ะ ก็อันนี้ค่อยว่ากันเนาะอีกปีนึงมาถามแล้วกัน
แต่ว่าน่าจะไม่ถึงกับขัดใจคุณสามีใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยแค่นี้แหละสองคน
แล้วเดี๋ยวแล้วมีคำตอบ คุณสามีบอกว่าเตรียมไว้สำหรับสามแล้ว
อ๋อ่
ใช เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
ไม่อ่านนะ
<laughs> ใช่คุณสามีก็บอกสามแหละกำลังดีกำลังอบอุ่นเขาบอกว่าเหมือนกลัวว่าเขามีอายุกว่าเราเนาะเขาบอกว่ากลัวไปก่อนแล้วหนูเหงากลัวแพทเหงาก็เลยอยากให้มีลูกเยอะๆ
เออ เอาจริงๆ คุณคิดการไกลมากเลยคุณ
โอ้เขาคิดจริงจังมากค่ะอยากให้เราแบบมีคนดูแลเราเยอะๆ
เออเออ อืม
มีสามคนตอนนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นกลับมาทำงานนะคะ
แสดงว่า
แต่แพทคิดแล้วค่ะว่าปีหน้าคงต้องกลับมาถ่ายทำสักนิดนึงเพราะว่าเราคิดถึงการแสดงมากเดี๋ยวไปดูว่าแบบจะซีรีส์ละครหนังก็เดี๋ยวว่ากันค่ะ
อ่า
แสดงว่ามีติดต่อเข้ามาใช่ไหม
ก็มีคุยกับช่องเรื่อยๆค่ะว่าแบบplan ต่อไปคือยังไง
แต่ปีหน้าไม่ให้เป็นแฟนได้หายคิดถึงแน่นอน
ปีหน้าเหมือนได้ข่าวว่าละครจะกลับมา rerun อยู่ค่ะ <laughs> ใช่แต่ถ่ายทำนี้ก็
ไม่จะกลับมาหน้าจออีกครั้ง
เดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดต
แสดงว่าบทที่น่าสนใจใช่ไหมคะแพทถึงอยากกลับมา
ที่
คือหลักๆเรารู้สึกว่าเรารักอาชีพการแสดงเรา
comeback
อ่า
สนุกกับการได้ไปกองถ่ายเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปทำใช่
แต่คุณสามีไม่ห้ามถ้าเกิดว่าจะกลับมานี้
ไม่ห้ามไม่ห้ามแต่ว่าอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะแบบ จัดแจงชีวิตยังไงเลี้ยงลูกกับงานคือเราก็อยากทำให้ดีทั้งสองอย่างเนาะ
พอเป็นคุณแม่อะบทบาทเรื่องการแสดงอะไรมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะไหมมุม
ค่ะ
เออ moment
มองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ของความรู้สึกอ่ะ
เออมุมมอง
คิดอยู่ว่าต่อไปนี้ต้องรับแต่บทแม่แล้วแน่เลย
ว่า
<laughs> ก็ คือแพทรู้สึกว่าอาจจะด้วยอายุมากกว่ามั้งคะหลังๆคือโตแล้วช่องก็ให้โอกาสได้พลิกบทบาทเล่นอะไรที่อาจจะท้าทายมากขึ้นก็ทุกอย่างเพราะว่าตามความเหมาะสม
เออ
มากกว่าที่ผู้ใหญ่เขาก็ดูแล้วอะ
อืม
แสดงว่าเราไม่ได้ซีเรียสไม่ยึดติดอะไรขนาดนั้น
ไม่ยึดติดกับว่าบทต้องเป็น
อุ้ยไม่ยึด
ใช่ไหมคะ
นางเอกอะไรเงี้ย
ติดเล่นอะไรก็ได้รู้สึกนี่แหละคือความสนุกของการได้แสดงใช่ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ยังสวยนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ยังเด็กด้วยนะ
เออคุณแม่น่าเด็กมาก
โอ้ยแม่แม่เดี๋ยวนี้แต่ละคนสวยกันหมดเลยอ่ะเราก็หมองนะถ้าเราไม่สู้
แต่ว่าท้องนี้ก็ดูเปล่งปลั่ง
เออใช่
ดูแบบออร่า
เออใช่
มีน้ำมีนวลใช่ไหมคะ
มันดูไม่ออกเลยว่าท้อง
เออใช่ดูไม่ออกว่าท้อง
เฮ้ย
จริง
ไง
จริงเห
มัน
ว่าท้อง8
รอคะ
ถ้าไม่มองท่อน
เดือน
จริงเหรอ
ล่างก็ดูไม่ออกเลย
เออพี่ถามว่าแขนขาดูไม่ใหญ่ดูไม่ออกเลยหน้าก็
ตายแล้วดูพี่ๆฉีดยา
น้ำหนักขึ้นมากี่โล
ขึ้นมาตอนนี้ประมาณ10 โลแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้10 โล โชคดีมากเลยนะที่ไม่
ก็ออกเนี่ยซ่อนรูปสุดฤทธิ์ค่ะ
เอานิดนึง ถ้ารู้สึกดิ
ก็พยายามแบบดูแลสุขภาพเนอะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ลูกแต่ตัวแม่เองด้วยจะได้ฟื้นฟูเร็วๆค่ะ
เท่านี้หมอมีกำหนดหรือยังว่าประมาณวันเดือนวันนี้เท่าไหร่
มกราเดี๋ยว
ค่ะ
เออ
เลิก
สิ้นเดือนมกราค่ะใช่
สิ้นเดือนมกรา
แต่ไม่ได้บอกว่าดูเลิกกำหนดวัน
ตอนนี้ยังค่ะก็กะว่าเดี๋ยวดูอีกทีใกล้ๆเนอะว่ายังไงว่าคุณหมอแนะนำยังไง
เราตั้งใจจะคลอดเองคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่า
เองหรือว่า
ครั้งนี้คุณหมอก็แนะนำผ่าค่ะใช่ค่ะผ่าเหมือนครั้งแรกเพื่อความปลอดภัยใช่ค่ะ
ผ่าเหมือนเดิม
ตอนนี้คุณแม่ก็ดูแลตัวเองไปก่อนเนาะ
คุณแม่ดูแลตัวเองก่อนดูแลลูกคนโตด้วยค่ะตอนนี้
รอคลอดเตรียมคลอด อ๋อ
ไปดูเลิกด้วยไหมครับ
รู้เลิกก็คงมีดูใกล้ๆแหละค่ะแต่ว่ายังไม่ซีเรียสตอนนี้ใช่ค่ะ
อืม ไม่ได้ ยังขนาดนั้น
ชื่อนี่มียังบางคนเขาเตรียมตั้งชื่อแล้วนะแพท
เออใช่จะมีแล้วเออ
ชื่อก็มีคิดไว้บ้างค่ะแต่ก็กับน้องเอลิเชียค่ะคนแรกเราก็ไม่ฟันธงจนกระทั่งเห็นหน้าเขาคนที่สองก็คงเป็นเหมือนเดิม
ถึงจะ เออ
รอคลอดปุ๊บแล้วก็อ่ะโอเคชื่อนี้เหมาะอะไร
แต่ แต่ก็มีในใจอยู่บ้างแล้ว
มีในใจค่ะคุณพ่อเหมือนเดิมตั้งให้เหมือนเดิม
แต่
ชื่อไทย
ชื่อไม่ได้ดูค่ะก็เป็นแบบความชอบคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เออ แล้วอย่างคุณตัว
เป็นชื่อไทยหรือว่าเป็นชื่อฝรั่ง
ก็น้องก็จะมีชื่อจริงเป็นชื่อไทยแล้วก็ชื่อเล่นก็จะเป็นชื่อฝรั่งที่แบบทุกคนเรียกกันได้
อืม อย่างคนโตนี่มีแผนเรื่องการเข้าโรงเรียนหรืออะไรอย่างที่ว่า
โรงเรียนโทรตามแล้วค่ะ
โอ้ตามแล้วเหรอ
อ่ะ
ใช่โรงเรียนโทรตามแล้วบอกว่ามกรา
จริงเหรอ ขวบครึ่งเองนะขวบกว่าสองงานพอประกาศนี้ก็สอง
บอกว่า
ใช่ใช่
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะโรงเรียนบอกว่าเออยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ <laughs> น้องจะได้แบบมี skill แต่เราโชคดีคือ อยู่คอนโดค่ะแล้วน้องๆมีเด็กมีเพื่อนเล่นอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาด social skill หรือไม่ได้ขาดแบบคือไม่ใช่เข้ากับคนไม่ได้เราก็พยายามพาเขาไปนู่นไปนี่ได้ไปเข้าสังคมก็เรื่องโรงเรียนคิดว่าไม่รีบดีกว่าเรามีเวลากับเขาแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็โตแล้ว
ไม่ได้ เป็น แพทคิดว่าในใจไหมว่าจะช่วงประมาณ2 ขวบครึ่งหรือ2 ขวบหรือ3
แพทว่า
ขวบเลยทีเดียว
ถ้าใจแพทคือ3 แต่คุณพ่อก็บอกว่า2
ถามเลย
ขวบครึ่งก็ได้ให้เขาได้ไปเตรียมตัวเดี๋ยวว่ากันทุกอย่างตอนนี้คือแบบปล่อยแบบ อ่ะค่อยดูละกันไม่อยากรีบไม่อยากแบบกดดันหรือว่าสร้างเขาเรียกว่าขอบเขตอะไรมากค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ก็ติดลูกใช่ไหมคะแบบไม่อยาก
ติด
โอ้โหติดมากรู้สึกว่าเขายิ่งโตยิ่งน่ารัก
ให้ไป
อ่า
ค่ะ อยู่ในวัยที่กำลังพยายามพูดสื่อสารกับเราได้คือเขาเข้าใจหมดเลยนะคะเข้าใจทุกอย่างที่เราพูดแค่อาจจะยังไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรเขาได้รับทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งอีสานจากพี่เลี้ยงก็เลยแบบเขาไม่รู้จะพูดภาษาอะไรก่อนดี
ได้หลายภาษาไงได้หลายภาษา
ใช่ค่ะ
อืมแต่ถ้าเกิดลูกไปโรงเรียนคุณแม่จะไม่ร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมหลายคนเป็น
ให้หลงแล้วกัน
นั่นน่ะสิคะคือก็โชคดีที่เราอาจจะมีคนเล็กให้คอยดูแล
นั่นสิ
คือว่า
อยู่
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับแม่
ะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่